สวัสดีครับ เราจะมาดูแนวทางเลขซองปกเขียวกันนะครับ ว่ารอบที่ผ่านมามีซองไหนเข้าบ้าง และรอบที่จะถึงนี้มีเลขอะไรบ้าง เริ่มที่ซองแรกนะครับ ซองเติมฝัน ล่างให้ศูนย์มานะครับ ก็มาห้าศูนย์ รอบนี้ สิบหก สิงหานะครับ บนให้ตัวเด่น สี่ กับ เจ็ด ล่างให้เด่น ห้า กับ แปด ซองต่อไปเลขเข้าตาตัวเด่นให้ ห้า จับชุด สอง ตัว ห้าศูนย์ มาล่างนะครับ แนวทางรอบนี้ ตัวเด่นให้ สาม จับชุด สอง ตัวมี สามสี่ สามเจ็ด สามแปด ชุด สาม ตัว หกสามเจ็ด สองสามแปด ชุดซองสายน้ำนำโชค ล่างให้มาที่เด่น ห้า นะครับ ก็จับชุดมาตรงๆครับ ห้าศูนย์ แนวทางรอบนี้นะครับ บนให้มาเด่น สี่ จับชุด สอง ตัวมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สาม ตัว แปดสี่ห้า หกสี่เจ็ด ในส่วนของชุดล่างนะครับ ให้เด่น ศูนย์ จับชุดมี ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เลขซองชัวร์ล่างครับ รอบที่ผ่านมาให้มาเด่น ห้า จับชุด สอง ตัวก็ตรงๆครับ ห้าศูนย์ แนวทางรอบนี้ครับ สิบหก สิงหาชุดล่างให้เด่น สี่ จับชุด สอง ตัวมี สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ต่อไปเลขซองหลักสิบบนนะครับ ก็มี ห้า มา ห้าสอง แนวทางรอบนี้ครับ หลักสิบบนมี หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เน้นๆ สอง ตัวนำเสนอครับ มี สี่ กับ เจ็ด มาต่อที่ชุดเซียนฟันธงนะครับ งวดที่ผ่านมาชุดล่างให้เด่น ศูนย์ ผลมา ห้าศูนย์ แนวทางรอบนี้ครับ เริ่มที่ชุดบนครับ ให้เด่น แปด ชุด สอง ตัวมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดหนึ่ง แปดเก้า ชุด สาม ตัว ห้าแปดศูนย์ สองแปดหนึ่ง ศูนย์แปดเก้า ชุดล่างให้เด่น สาม ชุด สอง ตัว สี่สาม ห้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม เลขซองเซียนเก่งครับ รอบที่ผ่านมาล่างตัวเด่น ศูนย์ ผลก็มา ห้าศูนย์ นะครับ มาดูแนวทางรอบนี้ครับ บนตัวเด่นมี สอง กับ แปด จับชุดมี สองหนึ่ง สองห้า แปดหนึ่ง แปดห้า ชุดล่างเริ่มที่เด่น สาม ครับ จับชุดมี สามสี่ สามแปด ในส่วนของเด่น เก้า มี เก้าสี่ เก้าแปด ต่อที่เลขซองมั่นใจอีกแล้วนะครับ รอบที่ผ่านมาล่างให้มาที่เด่น ห้า ผลก็มา ห้าศูนย์ ครับ แนวทางรอบนี้ครับ มั่นใจอีกแล้ว มาดูชุดบนครับ ให้เด่น เจ็ด ชุด สอง ตัวมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า สาม ตัว สองเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้า ชุดล่างให้เด่น แปด ชุด สอง ตัวจับมาให้ แปดหนึ่ง แปดสี่ มาต่อกันที่จอมขมังเวทครับ รอบที่ผ่านมาบนให้เด่น ห้า ครับ ก็มา ห้าสอง ล่างให้เด่น ศูนย์ ก็มา ห้าศู ย์ มาดูแนวทางรอบนี้ครับ สิบหก สิงหาบนให้เด่น เก้า จับชุด สอง ตัวมี เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด สาม ตัวมี ศูนย์ เก้าเจ็ด ล่างให้เด่น หนึ่ง ชุด สอง ตัว สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เลขซองร่วมด้วย ห้า อาจารย์ครับ รอบที่ผ่านมาล่างให้มาเด่น ศูนย์ ก็มาล่างนะครับ ห้าศูนย์ มารอบนี้ครับ สิบหก สิงหาเริ่มที่ชุดบนครับให้เด่น ห้า ชุด สอง ตัวมี ห้าหก ห้าเก้า สาม ตัว แปดห้าเก้า ชุดล่างให้เด่น สาม ชุด สอง ตัวมี สามสี่ สามแปด ต่อไปเป็นซองซับในซองครับ รอบ หนึ่ง สิงหารอบที่ผ่านมาก็ให้เด่น ห้า นะครับ ก็มา ห้าสอง แนวทางรอบนี้ชุดบนให้เด่น สอง นะครับ จับชุด สอง ตัวมี สองเจ็ด สองแปด ชุด สาม ตัว สี่สองเจ็ด สามสองแปด ล่างให้เด่น แปด จับชุดมาให้ แปดสาม แปดเจ็ด เลขซองชุดเลขแม่นบนนะครับ รอบที่ผ่านมาให้เด่น สอง ผลก็มาบนนะครับ ห้าสอง แนวทางรอบนี้ สิบหก สิงหา เลขแม่นบนให้ที่เด่น ห้า ครับ ชุด สอง ตัวมี ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด สาม ตัว สามห้าสี่ หนึ่งห้าเจ็ด ชุดล่างให้เด่น แปด จับชุด สอง ตัวมี ศูนย์แปด สามแปด เจ็ดแปด มาต่อกันที่ซองเลขลับ หนึ่งร้อยแปด นะครับ รอบที่ผ่านมาให้เด่น สอง ก็มาบนนะครับ ห้าสอง แนวทางรอบนี้ครับ ชุดบนให้เด่น หนึ่ง เริ่มที่ สาม ตัวครับ หกหนึ่งห้า สอง ตัวมี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ชุดล่างให้เด่น เก้า จับชุดมี ศูนย์เก้า สามเก้า แปดเก้า ยอดชายซูเปอร์นะครับ หนึ่ง สิงหาปักหลักหน่วยบนนะครับ ก็มา สอง นะครับ ผลออก ห้าสอง ยอดชายแนวทางรอบนี้ครับ ปักหลักหน่วยให้มาที่ เจ็ด นะครับ จับชุดมาให้ สอง ตัวมี หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ชุด สาม ตัวให้ หกสี่เจ็ด มาดูหลักหน่วยล่างให้มาที่เด่น แปด จับชุดมาให้ สองแปด ห้าแปด ขอจบแนวทางเลขซองแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่รอบหน้าครับ